สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันกับเกม Football Manager 2022 Mobile อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นกัน 3 เกมนะครับก็เกมเจอกับแมนซิตี้ในคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 นะครับแล้วก็เกมเจอกับเบอร์ลี่ครับใน เกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็เกมกับวูฟแฮมตันในเกมพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับจัดทีมก่อนนะครับตัวบาดเจ็บแล้วก็โมเมดซาร่ากับ มาเน่แล้วก็ นาบิเกต้าก็จะไปเล่นในเกมแอฟริกันคัพเนชั่นคัพนะครับ เราก็จะไม่มีพวกเขา ระหว่างที่พวกเขายังแข่งขันในรายการนี้อยู่นะครับ โอเคเรามาเริ่มจัดทีม กันครับเราก็ต้องบริหารให้ได้นะครับ ว่าในชีวิตจริงเขาก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องไปแข่งแอฟริกันคัพเนชั่นคัพเหมือนเช่นกันนะครับเราก็เริ่มกันเลยครับจัดตัวเสร็จสรรพ ในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมคาราบาวคัพ รอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 นะครับ 25 นาทีผ่านก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มา ต่อกันเลย ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจากดิเอโก้โจต้านะครับผมสวยงามมาก ทำให้ลิเวอร์พูลนำ1-0ครับผมแล้วก็มาเริ่มกันครึ่งหลังเลยนะครับครึ่งแรกก็จบไป ใช่ 60 นาทีผ่านก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่ขึ้นนำแมนซิตี้อยู่1-0แล้วก็มาเปลี่ยนตัวกันเลยนะครับก็เอา เฮฟวี่เอเลียตลงแล้วก็เคอร์ติสโจนแล้วก็เอาออกเล็กเชมเบอร์เลนลงเทโก้ทันตาล่านะครับแล้วก็เริ่มกันต่อเลยนะครับ 80 นาทีกว่าผ่านนะครับแล้วก็ได้ประตูจาก เวอร์จิลฟันไดอีกเช่นเคยนะครับขึ้นมาโขกประตูได้อย่างบ่อยเลยครับต้องชมความโหม่งเก่งของเขาด้วยแล้วก็แท็กติกของผมด้วยนะครับแล้วก็ man of the match ก็จะเป็นใครไปไม่ได้แล้วเวอร์จิลฟันไดผู้แบบว่า รับก็ดีรุกก็ดีครับได้ประตูตลอดนะครับโอเคเราก็ผ่านรอบรองชนะเลิศของ เกมคาราบาวคัพไปได้เราก็จะได้เข้าชิงแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าชิงกับทีมอะไรนะครับก็เรามารอดูกันต่อไปเลยครับเกมต่อไปเราก็เจอกับเบอร์ลี่นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเราก็ ต้องดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับเราจะผ่านไปได้หรือเปล่า ผมก็คิดว่าผมจะใช้ตัว rotation นะครับเจมิเนอร์ก็ลงแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับตัวที่ไปแอฟริกันคัพเนชั่นคัพก็ยังไม่กลับมานะครับเพราะว่าเขายังไม่ตกรอบยังไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ครับก็มาเปลี่ยนกันเลยมินามิโนะก็ลงแทนพวกซาร่าหลุยส์ดิอาซก็ลงแทนมานี่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จัดตัวให้มัน balance กับทีมเรามากที่สุดนะครับ สำหรับใครไม่อยู่ก็เริ่มกันเลยนะครับกับเกมเจอกับเบอร์ลี่นะครับ ใช่ ลิเวอร์พูลยิงเข้าไปแล้วจากหลุยส์ดีอาร์แต่ว่าไม่ได้ประตูนะครับ น่าจะเป็นการล้ำหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาเริ่มทำกันใหม่ได้นะครับ 30 นาทีกว่าผ่านครับ ก็ยังทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้นะ นาทีที่ 40 กว่าลิเวอร์พูลได้ประตูนำจากโรเบโต ฟิเมโนนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปแล้วเรามาเริ่มมาต่อครึ่งหลังเลยแล้วกันนะครับ ผ่านไป 50 กว่านาทีครับ 65 นาทียังไม่มีอะไรเพิ่มผมก็กด pause เกมแล้วก็เปลี่ยนตัวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เอาเคอร์ติสโจนลงนะครับ แล้วก็เอาเฮฟวี่เอเลียตลง แล้วก็เอามอร์ตันลงนะครับ เฮฟวี่เอเลียตลงอยู่แล้วครับผมพูดผิด <laughs> ใช่ แค่เปลี่ยนตำแหน่งให้เฉยนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ 2 ตัวไปก่อน แล้วก็ เริ่มมาแล้วก็ออกเล็กชิมเปเลนก็ยิงให้ลิเวอร์พูลนำเป็น 2-0 นะครับ ลิเวอร์พูลก็ได้จุดโทษแต่ว่าเจมิลเนอร์ยิงไม่เข้านะครับ แต่ก็ได้ประตูจากที่ 3 จากเคอร์ติสโจนอีก เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เป็น 3-0 นะครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ 3-0 เลยทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้ ส่วน Man of the Match ก็เป็นเฮฟวี่เอเลียนะครับ ที่ยิงไป1ประตู นะครับผมเป็นดาวรุ่งที่แบบว่าพุ่งแรงอยู่นะครับ ฟอร์มใช้ได้เลยครับ โอเคมาคอนกันต่อครับ เกมต่อไปเราเจอกับใครนะ น่าจะวูฟแฮมตันหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็นเวสต์แฮมนะครับในเกม FA ครับนะครับผม โอเคเราก็จัดการเลยครับ เจอใครเราก็ต้องผ่านไปให้ได้หมดนะครับ ทีมิกาเจ็บครับ ผมก็เลยอันนั้นเจ็บประมาณ 2 เดือนนะครับ ไม่เป็นไรครับ แบ็กซ้ายก็ยังพอมีคนเล่นได้ครับ ทั้งซ้ายบางขวาก็คือเจมิลเนอร์ก็คือเล่นทดแทนได้หมดครับ ส่วนตัวแอฟริกันคัพเนชั่นคัพก็ยังไม่กลับมานะครับ อย่างเช่น โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่แล้วก็นาบีเกเอต้าก็ยังไม่กลับมานะครับ แล้วก็ ใช้ตัวอื่นเล่นก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ ก็จะใช้โจโกเมสไปเล่นแบ็กซ้ายก่อนนะครับ ผมว่า เจมิเนอร์ก็ ผมกลัวจะวิ่งไม่ทัน ผมก็เลยเอาโจโกเมสที่มีความเร็ว มากกว่าไปเล่น ใช่ครับ แล้วก็ใส่ตัวแทนตัวที่เจ็บตัวที่ไปทีมชาตินะครับ ดีวอล์กโอริกี้ก็ยังไม่หายเจ็บเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลองไปเริ่มกันเลยนะครับเกม FA ครับเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ใช่ครับแล้วลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ1-0ทำให้ลิเวอร์พูลนำเวสต์แฮมไปได้1-0ครับจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันลิเวอร์พูลก็นำ2-0จากเดียโก้โจซ่า ครับผม โกโจต้านี้ก็คือขมมากเลยครับ แต่ลิเวอร์พูลก็โดนตีไข่แตกได้จากโตกองฮาซายิงฟรีคิกอย่างสวย โอเค เป็นไรครับเราเอาใหม่ได้ครับ ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูที่3จากเวอร์จิลฟันไดจากลูกเตะมุมอีกเช่นเคยนะครับ วันไดสลัดตัวประกบมง ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเวสต์แฮมไปได้3-1ครับจบครึ่งแรกก็ไม่ทำอะไรกันไม่ได้ก็เป็นลิเวอร์พูลที่นำ เวสต์แฮมอยู่3-1แล้วก็เริ่มขึ้นหลังกันต่อเลยนะเวสต์แฮมได้เปิดมุม70นาทีผ่านแล้วก็เปลี่ยนตัวกันเลยนะครับ เดียโก้โจต้าก็มีอาการบาดเจ็บนิดไม่ได้บาดเจ็บครับหมายถึงว่าเหนื่อยครับใช่มีการเหนื่อยก็เลยเปลี่ยน เอามินามิโนะลงครับเอาเคอร์ติสโจนลง ใช่ครับ แล้วก็ เล่นกันต่อเลยนะครับ70นาทีกว่าผ่านไป80นาทีก็ยังทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้แล้วก็จบเกม ลิเวอร์พูลก็ ชนะเวสต์แฮมไปได้3-1ครับ ส่วนแมนออฟเดอะแมตช์เกมนี้ก็เป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ ประเดิมประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลสามารถนำเวสต์แฮมไปได้1-0นะครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลก็ชนะเวสต์แฮมไปได้3-1เข้ารอบต่อไปของ FA คัพเลยนะครับ ใช่ สำหรับ คลิปนี้เราก็ชนะ แมนซิตี้ไปได้2-0นะครับในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศแล้วก็ชนะเบอร์ลี่ไปได้3-0ในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็ชนะเวสต์แฮมไปได้3-1ในเกม FA ครับนะครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ